ดอกตูมดอกใหญ่เด้อครับดอกนี่ พนะครับ อวบๆเลยครับนี่ ดอกบานงามๆเลยครับนี่
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเนาะครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ตื่นแต่เช้ามาเก็บเห็ดเนาะครับ กะมาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกรินปล่อยๆครับ ถ้าตกแห้งกะคือสิกลับแล้วเนาะครับ ประเดิมเห็ดตะไคดอกตูมดอกแรกครับนี่ มีหอดกิ้งกือครับ กิ้งกือมันกินตีนเห็ดขาเห็ดครับ ป่านี้กิ้งกือกับบักหอยทากหลายเด้ครับนี่ นี่แหละครับ ป่า ที่แบบว่ามาเก็บเห็ดเป็นประจำเนาะครับ ถ้าป่าอื่นสิบ่กล้าไปไต่เอาเด้ครับนี่ กะย้านหลงคือกันเนาะครับ เห็ดกะพอมีให้เก็บอยู่เนาะครับ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเห็ดมันออกบ่ค่อยหลายนะครับ แต่ก็พอได้เก็บอยู่ครับ เช้านี้ก็มีคนมาเก็บอยู่เด้อครับ เห็นมาอยู่สองคนนะครับ ก็เลยย่างมาอีกฝั่งทางหนึ่งนะครับ เห็ดละโงกสองดอกเรียงกันครับ ดอกนี้ตีนมันอยากออกจะเปื่อยเนาะครับเนี่ย แต่ดอกนี้ก็ บ่เปื่อยครับ ได้อยู่ครับเนี่ย
สองดอกตูมครับ นี่ครับดอกหนึ่งกำลังพ่นดิน เอ้ามีหอดกิ้งกือ <laughs> ตึกตกใจกิ้งกือครับ มันอยู่ขาเห็ด ดอกตูมดอกใหญ่เด้อครับดอกนี่ พนะครับ อวบๆเลยครับนี่ ดอกสีแหล่ๆงามๆเลยครับเนี่ย เห็ดตะไคร้ดอกบานครับ ดอกงามครับดอกนี้ ดอกตูมสองดอกครับ ดอกเห็ดมันกาจะเปื้อนขี้ดินแน่เนาะครับเพราะว่าฝนมันตก อ้อคือดึงออกยากแท้ล่ะ เห็ดออกข้างโพ้นครับนี่ มีดอกเดียว ดอกนี้ออกอยู่ข้างต้นไม้เลยครับนี่ ดอกนี้ออกมองเป็นแปลนเลยครับ เห็ดกอแดงครับ ตรงนี้มีดอกเดียว ตอนนี้เวลาก็หกโมงตรงแล้วเนาะครับยังมืดอยู่ครับเพราะว่ามันครึ้มฝนเนาะ ฝนตก เห็ดปวกครับมีดอกเดียวครับมองเนี่ย โอ้ยสร้างบ่พอเป็นหมู่ใหญ่ๆเนี่ยเนาะครับ คือสิเต็มกระตาไว้ครับนี่ ดอกบานงามๆเลยครับเนี่ย ดอกบานงามๆเลยครับเนี่ย นี่ครับดอกนึงครับดอกตูม ผมว่างกระตาดีๆกันเด้อมันสิขวม ดอกนี้ออกอยู่ข้างต้นไม้เลยครับเนี่ย ดอกนี้ขายาวด้วยครับ พุ่นน่ะ นี่ครับสำหรับผลงานเสาร์นี้เนาะครับ ก็ได้เฮ็ดเครื่องกระต้าแล้วครับนี่ ก็ถือว่าได้บ่หลายปานใดเนาะครับ เพราะว่ามาสู่เทือก็ได้เต็มกระต้านะครับ เสาร์นี้คนกะมาเก็บเห็ดหลายเนาะครับบางหันกะย่างสวนกันอยู่สองสามคนครับ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะครับ ครับจังใดผมกาขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับที่เขามารับชมคลิปเก็บเห็ดเนาะครับ มาแต่เช้ากะมามาแต่ตีห้าพุ่นละครับ ตอนนี้กะเจ็ดโมงแล้วเนาะผมกะจะได้ฟ้าวกลับครับ แล้วก็ล้างเห็ด หนึ่งแพ็คไปส่งให้เห็ดให้ลูกค้า แล้วก็จะพักผ่อนเนาะครับเพราะว่ามื้อแลงกะเฮ็ดงานเนาะครับ ครับเดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะครับ คลิปนี้ผมกะขอตัวกลับก่อนเนาะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ